ฉลาดแกมโกงครับ
เกม
ฉลาดแกมโกง
เพราะว่าพี่เต้ยเปิดประตูให้
เปิดกดคีย์การ์ดให้ที่เรียกว่าได้จีบหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วค่ะต้นเรื่องเอง
มาจ้า โอ้โหวันนี้คือน่าชื่นตาบานกันมากๆสามสาวของเรา ประกบเลยนะคะวันนี้ขอต้อนรับทีมนักแสดงจากวิมานหนามค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับรับบทเป็นเสกครับชื่อเต้ยพงศกรครับผม
เสก
ครับผมสวัสดีครับเก่งหฤษฎ์ครับรับบทเป็นจริงนะครับ
นะก็ระวังนะเพราะว่าข้างขวาของเราเนี่ยเขาชอบพี่เสกมาก
ใช่ดูแล้วเหรอ
ว่าเธอผ่านมาได้ยิน
วิมานหนามตอนนี้คือต้องบอกว่าหูอยู่ในกระแสมากๆทุกคนคืออยากไปดูมากแล้วก็เข้าโรงภาพยนตร์แล้ว
ครับ
มีตัวแทนของทีมงานเราไปดูมาแล้วด้วยสาวๆเขาไปดูกันมา เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
เอาจริงๆหนู
อย่า spoil นะเอาแค่ความรู้สึก
เอาตรงๆป่ะชอบน้องเก่งมากเอาตรงๆว่าเด็กผู้ชายคนนี้มันเป็นใครวะเล่นดีจังอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ คือน้องเล่นดีมากทุกคนแล้วแบบต้องให้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องให้พี่มอสดีกว่าคนดูชีอินมาก
ชีอินจริงๆตั้งแต่นาทีแรกเลยคือด้วยความที่เราเป็นคนต่างจังหวัดเราเข้าถึงง่ายแล้วเราอินอ่ะ มันดีมากหนังเรื่องนี้คือดีจริงๆ
ถามนักแสดงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างกับผลงานการแสดงเรื่องนี้ของเราในการทำงานหรือว่าจะเป็นตัวละครของเราก็ได้นะ
ตื่นเต้นนะ <laughs> ตื่นเต้นเพราะว่าอย่างที่บอกตอนที่เก่งได้รับบทอ่ะเก่งแบบเห็นชื่อรายชื่อนักแสดงแล้วแบบมีแต่เทพอะมีแต่ตัวท็อปแบบพี่เต้ย
พี่อิงฟ้าพี่เจ
ฟแม่สีดาอะไรแบบนี้แล้วเราแบบดูผลงานทุกคนมาตลอดอะไรแบบนี้แล้วเราได้มารับบทก็ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับ
ขอโทษนะคะนี่เป็นเรื่องแรกหรือเปล่าคะ
อันนี้เรื่องแรก
ว้าว
ภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะ แล้วของเต้ยอะคะ
ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับทาง GDH จริงๆอ่ะผมอ่ะเคยตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเคยไป cast หนังของ GDH ด้วย แล้วก็แบบได้เป็นประสบการณ์แต่ครั้งนี้พอเขาชวนมาคือแบบตอบรับเลย คือไม่รู้ว่าบทอะไรแหละแต่ขอไป cast ก่อนแล้วก็อยากลุยด้วยเต็มที่เพราะว่าเป็นค่ายที่อยากเล่นด้วยมานานมากพอได้เล่นแล้วมันเป็นบทต้นเรื่องเลย เป็นบท key เลยทีเดียวว่าแบบคือถ้าไม่มีเสกสี่คนนี้ก็อาจจะไม่ได้มาเจอกัน
ต้องเรียกว่าเต้ยอ่ะเป็นตัวต้นเรื่อง
ใช่ตัวต้นเรื่องสารตั้งต้น
สารตั้งต้นให้พูดถึงนักแสดงคนอื่นกับเนื้อเรื่องนิดนึงหน่อย
อย่างผมจะเข้ากับเจฟซะส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเจฟเป็นคนที่มีความสามารถมากๆแล้วเขาเป็นคนตั้งใจ ตอนอยู่ที่ทำงานเข้าซีนด้วยกันเนี่ยเขาจะแบบอยู่มุมของตัวเองเลยเพื่อที่จะทำสมาธิเพราะว่าบทเจฟค่อนข้างที่จะหนักกว่าเพื่อนเหมือนเป็นแบบเป็นตัวดำเนินเรื่องอีกตัวหนึ่งที่แบบ มีทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาปะทะเขาตลอดเวลาส่วนอิงฟ้าก็เป็นอีกนักแสดงคนหนึ่งที่ทำให้ประทับใจคือเราจะเห็นลุคเขาในแบบของนางงามมาตลอด แต่พอเขามาแสดงคือแบบ มีแบบนี้ด้วยเหรอถ่ายซีนนี้ว่าแบบสุดแล้วนะพี่บอสก็ยังขอสุดอีกและอิงฟ้าก็ทำได้สุดมากกว่าเดิมอีก เก่งมากเก่งมาก
ตอนนี้เข้าโรงภาพยนตร์แล้ว
ใช่ครับ
ไหมคะ
เข้าโรงภาพยนตร์
ให้ชวนคนดูที่ดูตู้ซ่อนหมีไปดูหน่อย
โอ้ยก็อยากฝากแฟนๆคลับของตู้ซ่อนหมีนะครับไปดูกันได้เลยนะครับวิมานหนามครับเป็นเรื่องที่เราคิดว่าอาจจะถึงจุดพีคแล้วแต่มันสามารถพีคขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆครับบอกได้เลยว่าแบบเข้มข้นมากๆผมเองขนาดดูวันแรกรอบกาล่ายังแบบเฮ้ยมันมาได้สุดขนาดนี้เลยเหรอคือมันเริ่มต้นจากความรักแล้วพอมาจุดจบมันจบได้แบบนี้เลยเหรอ ฝากติดตามครับ
ไปดูมาแล้วแล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกเราได้ และที่แน่นอนนะคะวันนี้ทั้งเก่งแล้วก็ เต้ยมาถึงตู้ซ่อนหมียังไงก็ต้องมาทำ challenge กับเราแน่นอนและสำหรับ challenge ในวันนี้นะคะคือท้าจับแกะค่ะ
ไม่เล่นงานมาก
กติกาท้าจับแกะแต่ละข้อจะมีชุดคำทั้งหมด 5 คำที่มีความเกี่ยวข้องกันด้วยเหตุผลตามที่โจทย์กำหนดไว้หลังจากได้ยินโจทย์ผู้เล่นสามารถแย่งกันกดกระดิ่งเพื่อตอบคำตอบที่คิดว่าเป็นแกะดำหรือมีความแตกต่างจากข้ออื่นๆได้แต่ละคนมีสิทธิ์ตอบได้1ครั้งในข้อนั้นๆถ้าตอบถูกจะได้1คะแนนและถ้าบอกเหตุผลได้ถูกต้องตรงกับโจทย์ที่ตั้งไว้จะได้ไปอีก1คะแนนหมายเหตุใน1ข้ออาจมีคำตอบและเหตุผลในการเป็นแกะดำได้มากกว่า1คำตอบผู้เล่นจะต้องคิดวิเคราะห์และทายใจทีมงานว่าจะเลือกคำตอบไหนและเหตุผลใดมาเป็นคำตอบสำหรับข้อนั้นๆให้ถูกต้องกติกาเราทราบแล้วเรียบร้อยนะโอเคคะแนนเป็นคะแนนเดี่ยวและโจทย์ของเราในวันนี้มันจะค่อนข้างหลากหลายแต่ว่ามันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับวิมานหนามไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ต้องมีทุเรียนแน่ๆเลยคุณแม่
ใช่ใช่ทุเรียนไง
เริ่มจากข้อแรกเลยไหม
ครับเริ่มเลย
ข้อแรกนะคะ สละฟักข้าวเสาวรสทุเรียนระกำค่ะ
ง่ายมากเลย วิมานหนามชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าวิมานหนามคือผลไม้ที่มันมีหนามสละมีหนาม แล้วก็ทุเรียนมีหนาม
อะไรจำไม่ได้
ละกำมีหนามฟักข้าวมีหนามแต่ว่าเสาวรสผิวมันเรียบ
อุ้ย
เออเนาะ
ขอตอบว่าเป็นเสาวรสค่ะเพราะเป็นผลไม้ที่ไม่มีหนาม
และเสาวรสเป็นคำตอบที่ ถูก
เหตุผลถูกไหม
เหตุผลชี้ถูกด้วย
มีคนถูกด้วย
ใช่เพราะเราเป็นลูกชาวสวนไงเรารู้ว่าแบบผลไม้แต่ละอันเป็นยังไง
ที่บ้านนางทำสวนก็คือ
เอาแล้วเห็นไหม
ยากแล้ว
พี่เตยอย่า
นี่ติดอันสุดท้ายเลยคือละกรรมละกรรมคืออะไรวะ
ละกำมันหน้าตาจะคล้ายกับสละมากๆแล้วผลมันก็จะมีหนามแต่เป็นหนามแบบเล็กๆจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับทุเรียนใช่ไหมฟักข้าวจะผลแบบแดงๆหน่อยแล้วก็จะมีหนามออกมาแต่ว่าเสาวรสนี่ผิวเขาจะเกลี้ยงเลย ก็เลยจะไม่มีหนาม
อ่ะตัวอย่างเนอะเลยตั้ง180 ข้อ
ซึ่งแต่ในเรื่องมันเกี่ยวข้องกับสวนทุเรียน
โอเคข้อนี้ตัวอย่างไม่นับไม่นับ
และข้อแรกข้อนี้นะคะมอสได้คะแนนไปค่ะ เรามาเมื่อกี้เราไปที่สวนกันแล้วเนาะ
ครับ
ไม้ผลอ่ะเรามาที่
เอาแล้ว
ดีกว่า
เอาแล้วมันเลิศชอบเองอย่างนี้
เพื่อนสนิทวิมานหนามลัดดาแลนด์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นมหาลัยเหมืองแร่ค่ะ
เฮ้ยลัดดาแลนด์ครับ
เอ้า
ทำไมถึงตอบลัดดาแลนด์คะ
เป็นหนังผี
อันอื่นไม่ใช่หนังผี
อันอื่นไม่ใช่หนังผี
และลัดดาแลนด์เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ เก่งค่ะ
เก่งว่าปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น
ทำไมถึงเป็นปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น
เพราะว่าอ๋อมันมีหลายตอนอะ
เป็นหนังสั้นหลาย ๆ ตอนรวมกัน แต่ว่าอันอื่นเขาจะเป็นแบบเรื่องเดียวใช่ไหมคะ
เตรียมจะกดแล้วเหรอ
ไม่แอบ
ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น
ครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ บีค่ะ
คิดว่าเป็นวิมานหนาม เพราะว่าอาจจะเป็นหนังเรื่องเดียวที่อยู่ GDH อันอื่นอยู่ GTH ป่ะ
จริง
แล้วก็น่าจะเป็นหนังเรื่องเดียวที่สร้างรายได้มากที่สุดพันล้าน ในอนาคต
ถึงแน่
คือถ้าผิดยังไงก็ให้ถูกอ่ะขนาดนี้
ยังไงก็ต้องถูกและวิมานหนามเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
อะไรอ่ะเพื่อนสนิทเหตุผลเพราะว่าทุกอย่างเป็นหนังครอบครัวไง ไม่เกี่ยวหรอไม่เกี่ยวกับเพื่อน
วิมานหนามก็ครอบครัวนะ
ก็ทุกอย่างเป็นครอบครัวไงเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนไง
ก็อาจจะ
อ๋อ
ไม่ใช่ในเหมืองแร่
ใหญ่ครอบครัวไหม
มีทำไมก็มีตอนหนึ่งมีครอบครัวป่ะ
มี
อาจจะถูกถ้าไม่ผิดถ้าผิดไม่มีใครได้คะแนนนะ
และเพื่อนสนิทเป็นคำตอบที่ ผิด
มีที่อะไรเหมืองแร่หรอ
คำตอบคือมหาลัยเหมืองแร่แต่สามารถแย่งกันกดเพื่อตอบเหตุผลได้
ว้าย ภาคใต้ค่ะภาคใต้
อุ๊ย
ภาคเหนือเหนืออะไรอย่างงี้ไงอันนั้นภาคใต้
แต่บอกว่าลัดดาแลนด์มันภาคมันเชียงใหม่ปะ
เชียงใหม่
เลยตอบว่าเหตุผลที่ตอบเป็นมหาลัยเมืองแร่เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวที่เกี่ยวข้องกับภาคใต้นะคะและ
ถูกละ
เหตุผลนี้เป็นเหตุผลที่ ถูก เชียงใหม่ถูกไหมแบบอยู่ภาคเหนือวิมานหนามเราก็
แม่ฮ่องสอน
ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นตอนที่แพตตี้เล่นอันนั้นก็คือเรื่องเกิดที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ลัดดาแลนด์แน่นอนว่าเชียงใหม่แต่มหาลัยเมืองแร่เป็นภาคใต้
ทำไมเมื่อกี้คิดว่าเป็นภาคใต้แต่ว่าแบบเอ๊ะลัดดาแลนด์มันเกิดขึ้นกรุงเทพปะวะ
บ้าน
เขาย้ายไปใช่ไหมล่ะแล้วก็คือเรื่องทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ ก็เป็นสถานที่ที่มีอยู่ที่เชียงใหม่ นะคะโอเคและข้อนี้ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
ว่าไม่ถูกอ่ะหน่อย
แม็กกี้ได้คะแนนไปค่ะ จะมาที่ซีรีส์กัน
ครับโอ้ยซีรีส์เหรอ
ซีรีส์เหรอ
Project S The Series
Project S โอเค
ฮอร์โมนวัยวาวุ่นรักฉุดใจนายฉุกเฉินฉลาดเกมโกงและแปลรักฉันด้วยใจเธอ
อุ้ยรู้ละ
ฉลาดเกมโกงครับ
เกม
ฉลาดเกมโกง ฉลาดเกมโกงครับ
ทำไมถึงตอบว่าเป็นฉลาดเกมโกงค่ะ
เพราะว่าพี่บอสไม่ได้กำกับหรือเปล่า
เพราะว่าเป็น
แต่ฮอร์โมนมันก็พี่บอสมีปะฮอร์โมนอ่ะ
มี
พี่บอส
เขียนบท
อ๋อหรออันนั้นใช่งั้นพี่ว่าใช่
เลยคิดว่าเป็น
ฉลาดเกม
ฉลาดเกมโกงนะคะและฉลาดเกมโกง
เป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบที่ ถูก เหตุผลถูกด้วย เพราะว่า Project S The Series ตอนที่เป็น Side by Side อันนั้นก็คือบอสกำกับนะคะฮอร์โมนวัยวาวุ่นรู้สึก last season ภาคสุดท้ายบอสก็
ใช่หนูรู้จักพี่เขาเพราะเรื่องนี้เลย
แล้วก็รักฉุดใจนายฉุกเฉินและแปลรักฉันด้วยใจเธอก็เป็นผลงานของบอสกำกับด้วย
เก่งมาก
เก่งสมชื่อ
แอบลึกเหมือนกันนะอันเนี้ย
หนูเป็นติ่งพี่บอส
เดี๋ยวนะมันเคยมีเทปไหนที่แบบแขกรับเชิญได้0 คะแนน
มี
โอ้เยอะแยะ
มีค่ะ
เยอะแยะข้อต่อไปก็ยังอยู่กับเกี่ยวกับละครซีรีส์
เอาละ
สู้เขาสู้เขาน้ำตากามเทพเลือดข้นคนจางบ้านทรายทองวิมานหนามมาตาลดาค่ะ เต้ยค่ะ
วิมานหนามสิ
เพราะว่า
วิมานหนามเป็นภาพยนตร์ เป็นละคร
ที่เป็นภาพยนตร์อันอื่นเป็นละครนะคะและวิมานหนามเป็นคำตอบที่
ถูกอะ
ผิดค่ะ
มาตาลดาก็ได้ค่ะ
อุ้ยรู้เหตุผลแล้ว
มัน
มัน
มาตากันมาตาลาดาก็ได้
ก็ได้
มาตาลาดาเป็นละครช่องสามค่ะนอกนั้นก็คงจะแบบ ซึ่งบ้านทรายทองก็ไม่ใช่อยู่แล้ว มาตาลาดาเป็นละครที่ได้รางวัลล่าสุด
รางวัลเยอะ
จริงไม่ถูกหรอกตอบไปเรื่อย
มาตาลดาด้วยเหตุผลก็คือว่าเพิ่งได้รางวัลไปในปีล่าสุดนะคะเป็นคำตอบที่
แต่เหตุผลอาจจะผิด
ถูกต้อง
ว่าแล้วเหตุผลผิดปะ
แต่เหตุผลผิดคนอื่นทั้งสี่คนมีสิทธิ์ในการตอบเหตุผลนะคะ
อุ้ยเราพี่ อะไรอ่ะ
หนูคิดว่ามาตาลดาเป็นเรื่องเดียวที่ครอบครัวดูแบบ support อะแต่เรื่องอื่นครอบครัวไม่ support เลย
อ๋อเป็นครอบครัว feel good แต่ยังเป็นครอบครัวแตกแยก
ใช่วิมานหนามก็ไม่ดีบ้านทองก็ไม่ดีเรื่องครอบครัวจางก็ไม่ดีไม่หมายถึงว่าครอบครัวไม่ดี
มีการแยก
ไม่ใช่เรื่องเขาไม่ดีนะ ครอบครัวในเรื่องไม่ดีความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ดี
ใช่ ใช่แล้วเรื่องของคุณชาวีอ่ะแต่กรรมเทศก็ไม่ดีอีก
เออ
ก็เลยคิดว่ามาตาลาน่าจะเลิศสุดในเรื่องของแบบ
เป็นแบบเรื่องที่เป็น feel good
ครอบครัว feel good กับอีกอันหนึ่งเป็นแบบ
good เนาะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
โอ้ยพี่เต้ยยังไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ไม่แต่เอาจริง ๆ แล้วว่า ถ้าดูดีๆ อีก 4 เรื่องอะน้ำตากามเทพ เลือดข้นคนจาง บ้านทรายทอง วิมานหนาม จะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวที่แย่งชิงสมบัติ
เออใช่
แต่มันตาลดาเขาก็คือเขาไม่ได้ feel good แบบ100%มันก็มีความขัดแย้งในครอบครัวมาก่อนเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มีการแข่งแย่งกัน
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ใกล้เคียง
คิดไม่ถึงเลยอะ
ให้นะคะ และข้อนี้นะคะบีได้คะแนนและมอสได้คะแนนไปค่ะ เรามาที่ choice ที่แบบรูปแบบมันเปลี่ยนไปบ้างชื่อหนังชื่อละครชื่อซีรีส์เยอะนะคะ เรามาที่ชื่อคนกันบ้างดีกว่า
อันนี้เลยยาก
โอเคนะคะ5 choice ค่ะ อิงฟ้าวราหะ
มาละ
มาแล้ว
บีน้ำทิพย์กระติบชวัลกรอแมนดาออบดัมและลูกเกดเมทินีค่ะ
กระติบ
ทำไมถึงเป็นกระติบคะ
ไม่ใช่นางงาม
อุ้ยเอาละค่ะ
แปลกมาก
ข้อนี้ใช่ไหมว่ากระติบเพราะว่ากระติบเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่นางงามนะคะ และกระติบเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ดูขอ choice ใหม่ได้ไหมพี่ใบ
อิงฟ้าวราหะ บีน้ำทิพย์กระติบชวัลกร
บีน้ำทิพย์ค่ะเพราะบีน้ำทิพย์เป็นนางแบบมันนางเป็นนางงามกระติบอะเคยประกวดเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นมิสทีนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเวทีนางงาม ส่วนบีน้ำทิพย์ชีเป็นนางแบบส่วนพี่ลูกเกดก็เป็นนางสาวไทย
มิสไทยแลนด์เวิลด์และบีน้ำทิพย์เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เพราะว่าคนอื่นเป็นนักแสดงที่ผ่านเวทีประกวดนางงามและมีตำแหน่งมาทั้งหมดนะคะ
ขอโทษพี่เขาด้วยนะครับ
ติ๊บผ่านเวทีอะไรแม็กกี้
ไอ้นี่ป่ะมิส
ไทยซูเปอร์โมเดลไม่ใช่
ชี่อะไรอย่างงี้ป่ะ
มิส
มิสทีน
เป็นรองเป็นตำแหน่งรองนะคะแล้วก็อิงฟ้าก็คือมิสแกรนเนาะแล้วก็
อแมนด้าปะ
อแมนด้า MUT
ใช่
ไหมคะแล้วก็ลูกเกดเมทินีมิสไทยแลนด์เวิลด์ แต่ว่าคนจะสับสนเพราะว่าอาจจะไปเห็นแบบบีใน The Face อะไรอย่างเงี้ย
หลอก
ก็อาจจะคิดว่าแบบ
โดนหลอกเลย
หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วกติผ่านเวทีประกวดมานะคะแล้วข้อนี้มานะ
มา
อยากแต่มานะ
ก็เรื่องนางงามก็ไม่หนูอยู่แล้ว
ข้อนี้บีได้คะแนนไปค่ะ
ทำไมหนูไม่กดนะ
ยังอยู่กับชื่อคน ยังอยู่กับชื่อคน
มาสู้ตาย
มา
เก่งมากดแล้วนะ
สมชาย อรไทยชลดาพัชราภา และจรินพรค่ะ
ชื่อความหมายแน่เลยอ่ะ เป็น เออ
สู้เขา
หล่มตุ่มไป
อ่ะผมสมชาย
เออเนี่ยสมชายเหมือนกัน
ชลดาปะ
แต่ผมคิดว่าสมชาย
เพราะว่า
ดูเป็นผู้ชายนอกนั้นเป็นผู้หญิง
คนอื่นเป็นชื่อผู้หญิงแต่สมชายคือชื่อของผู้ชาย
เหมือนจะถูกอีกแล้วผิดอีกแน่เลย
เหตุผลดีเป็นไปได้ทุกครั้งต้องมาดูว่าเราดีได้ไหม
หนูว่าถูก
และสมชายเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ชลดาไหมเป็นชลดา
เก่ง
นอกนั้นเป็นแบบ
เออตะกแตนหนึ่งตาย
เต่า
ตะกแตนตาย
เต่าอ้ำตายแล้วก็
อ้ำคืออะไรอ่ะ
เป็นชื่อมันสัตว์เหรอ
ไม่ชื่อพยางค์เดียวอ่ะเป็นชื่อเล่นพยางค์เดียวนอกนั้นแต่ว่าตั๊กแตนอ่ะชื่อเล่นสามพยางค์ไม่รู้อ่ะนะ
เก่งเอาเซนส์เก่งแล้วกัน
มา
เก่งเอา เลือกพี่อ้ำพัชราภา
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าพี่อ้ำสวยฮะ
โอ้ยเหตุผลมันเลิศนะ
ทุกคนสวยเหมือนกันแต่พี่อ้ำสวยมาก
ซึ่งอมตะอมตะ
นะคะเลยตอบว่าพัชราภา
ครับ
และพัชราภาเป็นคำตอบที่ ถูกค่ะ แต่เหตุผลไม่ใช่นะคะ
เหตุผลกัน
เหตุผลมีสิทธิ์นะคะมา
อ่ะหนูได้ใช่ปะ
เออ
น่าจะเป็นนักแสดงคนเดียว แล้วเต้ยจรินพรเป็นดาราแล้วคนอื่นอ่ะเป็นนักร้อง
เต้ยจรินพร
จรินล่ะ
ไม่อาจจะออกซิงเกิลประกอบละคร แต่บอกเลยว่าพี่อ้ำไม่ให้สัมภาษณ์ว่าพี่อ้ำ
พงศกรก็ร้องเพลงได้เหมือนกัน
เพราะว่าพี่อ้ำสัมภาษณ์ว่าพี่อ้ำจะไม่รับงานร้องเพลงเลยเพราะพี่อ้ำเขาร้องเพลงไม่เป็นเจ็ดสีคอนเสิร์ตฉันไม่ได้ออกเลยตอนนั้นน่ะ จำได้
จริงจังมากจริงจังมาก
เอาคนอื่นเป็นนักร้อง
เป็นคนเดียวที่ไม่มีผลงานเพลง
ใช่
ผลงานเพลงนะคะและเหตุผลนี้เป็นเหตุผลที่ ผิดค่ะ
เรากดได้อีกรอบนึงนะอุ้ยเปิด
อ้ำพัชพี่อ้ำน่าจะเป็นเพราะแบบเพิ่งมีนี่ไงที่ต่อสัญญาช่อง ช่องยาว
เลิศเลิศ
เคยย้ายช่อง
เธอมาอยู่แบบว่าเขตใต้เตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอแบบเกาะ
มันได้มานะผิดเขาก็ต่อสัญญาช่องไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเรายังไม่มีฟุตเท่าไหร่เราต้องการ airtime เราไปก่อนนะคะและเหตุผลคือเรื่องสัญญาช่องนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อะไรอ่ะ
ชายช
ชลดา อรไทย ชลดา
หรือว่าเป็นชื่อสัตว์
พัชราภา
ไม่ได้เป็นชื่อสัตว์อะพี่โม
จรินพรมันมาถูกทางแล้วแต่มันไม่ได้ลึกขนาดนั้น
อะไรอ่ะ
ออ่างออ่าง
โอ้ย
ตายเต้ยเต๋า
แตน
อุ้ย
โอ้
ยพัชราภาเนื่องจากเป็นคนเดียวที่เป็นชื่อเล่นเป็นออ่างคืออ้ำนะคะและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูก
อะไรอ่ะ
ไข่แตกแล้ว
ทำไมเหตุผลมันง่ายมากนะพี่บาย
ไม่ต้องคิดลึก
แล้วเราคิดลึกมากเลย
แล้วก็เลือกชื่อคนที่แบบตรงกับเต้ยมาด้วยไงเต้ยหญิงใช่ไหมเพื่อแบบไอ้มันจะลิงก์ไปได้อะไรอย่างงี้
โอ้โหเราก็คิดซะลึกเลย
โอเคตอนนี้เริ่มเดือดนะคะทุกคนมีคะแนนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ
เอาแล้วมี energy แล้วมี
ไปแล้ว
energy แล้ว
มาแล้วครับ
กลับมาที่พืชผักกันสักนิดนึงเนื่องจากเรื่องนี้มันอยู่ในสวน
อยู่ในสวน
เมื่อกี้เป็นสวนแบบไม้ผลทีนี้เรามาดูพืชประเภทอื่นกันบ้างนะคะพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ชะอมพลูด่างไมยราบว่านหางจระเข้โปยเซียนค่ะ
ใครรู้ไปเลยไปเลย
พลูด่างค่ะโป๊ยเซียนนี่มีหนามแล้วถ้าดึงออกมันจะมียางชะอมก็มีหนามเพราะเคยไปแบบสอยช่วยแม่สอยอยู่ มายาลาบก็มีหนามที่แบบไปโดนมันจะแบบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายคือว่านหางจระเข้มันจะมีหนามตรงก้าน หนามอีกแล้ว แต่พลูด่างไม่มีหนาม
นางก็คือยึดมั่นในความเป็นลูกชาวสวนของนาง เอาภูมิปัญญาของเรามาใช้เลยตอบว่าพลูด่างเนื่องจากเป็นพืชชนิดเดียวที่
ไม่มีหนาม
และพลูด่างเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ไม่มีหนามเลยไหม
วนเวียนอยู่กับเรื่องหนามอยู่ก็คือเหตุผลถูกเลย
ตอนเด็กๆเคยเล่นเอาแบบก้านโปยเซียนไปฟาดกับเพื่อนเลย เป็น feel นั้น
เพื่อนเกลียดไหม
จริง
เล่นกันเฉยๆเล่นละครอย่างเงี้ยตบแกด้วยก้านโป๊ยเซียนอะไรอย่างเงี้ย
โรคจิต
ปกติเขาจะตบกันด้วยเปลือกทุเรียน
ใช่
แต่อันนี้ตบกันด้วย
ก้านโป๊ยเซียนซึ่งคนจับก็โดนเหมือนกัน
ลดมานะคะแล้วข้อนี้มอสได้คะแนนไปค่ะ กลับมาที่ชื่อคนบ้าง
ไม่ได้เลยสักคน
โอเคนะคะ พร้อมนะคะ เจฟซาเตอร์ เบลล่ารานี นนท์นนกุล ชมพู่อารยา และแคทริยาอิงลิชเต้ยค่ะ
นนท์นนกุลครับ
เออ
เพราะคนอื่นดูเป็นฝรั่งหมดเลยอะนนท์ดูจีนอยู่คนเดียวเลย
เอเชีย
คนอื่นดูมี
เอเชียดูตี๋ๆอยู่คนเดียว
ฝรั่งใช่ไหมอ่ะ
เป็นเหมือนเดิมเลยตอบก่อนแล้วก็ผิดก่อน
แต่แอนทำเราฉ่ำและนนท์นนกุลเป็นคำตอบที่ถูก
แต่เหตุผล
เหตุผลน่ะใกล้แล้วแต่ยังไม่เป๊ะ
ไปกด ทำไม่ได้พี่ดาวนะ
อุ้ยเก่งคิดว่านามสกุลอาจจะเป็นนามสกุลไทย
อุ้ยก็มีสิทธิ์นะ
เอฮาเกตเนาะซาเตอร์แล้วก็รานแคมเปญ
แคมเปญ English
English นะ
และนามสกุลเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อะไรวะ
นนกุลเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่ลูกครึ่งค่ะเป็นคนไทยแท้
เขาตอบไปแล้ว
ไม่ใช่แบบเชื้อจีนหรอ
ไม่
เป็นลูกครึ่ง
เป็น
อันเดียวกัน
ที่ไม่เป็นลูกครึ่ง
ข้อนี้แล้วก็ไม่รู้จริงๆกดแล้วนนกุลเป็นชื่อเดียวที่ไม่ใช่ชื่อเขาอะไม่ได้ชื่อเล่นหรือชื่อจริงเขาอะเป็นการเอาชื่อจริงกับนามสกุลเขามาผสมกันเป็นนนกุล
และเหตุผลจากชื่อเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอเคกูรอดละ เวลานี้กดเลยกู
รอดละ
ยากละ
คืออย่างน้อยให้มีเหตุผลให้ตอบแล้ว
เหตุผลให้ก่อนมันไงเมื่อกี้ English
นนกุลค่ะเกิดที่โรงพยาบาลในไทยแต่คนอื่นคือเกิดที่ต่างประเทศหมดเลย
มันเลิศนะคะถ้าระบุโรงพยาบาลให้ด้วยจะแบบเลิศมากๆนะคะและเหตุผลคือโรงพยาบาลที่เกิดผิดค่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
สมมติแบบทุกคนมีพ่อเป็นฝรั่ง
โอ้ใช่ใช่ใช่
นนกุลมีแบบพ่อหรือแม่ที่ต่างจากคนอื่นอะ
ยังไงต่างยังไง
ถ้าแบบทุกคนได้พ่อเป็นต่างชาติ
นนกุล
แต่นนกุล
เป็นต่างชาติ
แต่นนกุลอาจจะมีแม่เป็นต่างชาติ
อ๋อนนกุลเป็นลูกเสี้ยวไม่ได้เป็นลูกครึ่งแบบแท้อะ
ลูกเสี้ยวลูกเสี้ยว
นนกุลเป็นลูกเสี้ยว
เสี้ยวอะไรคะ
เสี้ยวจีน
ไทยจีนแปซิฟิก
หลอด
มหาสมุทร
จำได้ว่านนกุลอ่ะเป็นลูกเสี้ยว
โอเคและเหตุผลที่นนกุลเป็นลูกเสี้ยวนะคะผิดค่ะเอาจริงเกี่ยวกับเชื้อชาติทุกอย่างตอนนี้ตอบครบหมดทุกคนแล้วไหม
ใช่ใบได้ไหมอยากรู้อยากลอง
มันมี keyword บางอย่างอยู่ในนามสกุลของคนที่อยู่ใน choice
เอฮาเกตฮาเกตซาสระอา
ซาเตอร์
อังกฤษไม่ใช่
อังกฤษไหมอังกฤษพูดภาษาอังกฤษเหรอน
นกุลพูดภาษาอังกฤษไม่ได้คนเดียวอย่างเงี้ยหรอ
ใช่หรอ
คนอื่นมีเชื้อสายอังกฤษหมด ยกเว้นนนนกุลจริงๆเจฟซาเทอร์เป็นลูกเสี้ยวค่ะ ไทยจีนอังกฤษ เบลล่ารานีลูกครึ่งอังกฤษนะคะ ชมพู่และแคทริยาอังกฤษที่แคทเราก็คือเป็นลูกครึ่ง
อังกฤษหมดเลย
เชื้อสายอังกฤษหมดเลยยกเว้นนนนกุลไม่มีเชื้อสายอังกฤษเลย
อ๋อแค่ต้องยกต้องเฉพาะว่าอังกฤษ
ใช่เพราะว่าทุกคนคือมันมีบริบทแวดล้อมมาที่มันทำให้คำตอบมันเฉพาะเจาะจงนิดนึงแล้วก็มีหินอยู่ตรงนามสกุลพี่แคทแต่อย่างน้อยข้อนี้นนกุลเต้ยได้คะแนน
เย้
ขอบคุณครับ
เย้
เป็นยังไงบ้างกับ challenge ท้าจับแกะนี้ถามความรู้สึกของเต้ยกับเก่งก่อนดีกว่า
ก็คือแบบก็ต้องตบไว้ก่อนแหละถูกผิดก็ตบไว้ก่อน
เราต้องมี airtime อย่างน้อยเราต้องได้ฟุตเราต้องได้ตอบ
อย่างน้อยก็ถ้าตายก็ตายอย่างสมศักดิ์ศรี
แต่จริงๆมันเป็นอีก strategy หนึ่งในการตบไว้ก่อนอย่างน้อยบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนอย่างเก่งที่แบบเรามั่ว choice ไว้คำตอบเรายังถูกมาได้1คะแนนนะถูกไหมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้บ่อยๆของเก่งเป็นยังไงบ้างคะกับ challenge นี้
โอ้ยากมากครับยิ่งกว่าข้อสอบ GAT PAT เลยครับ
ยากมากครับแต่ได้คะแนนเยอะอยู่นะคะ
ได้เยอะนะคะน้องผมใช้ sense นะ
ก็ดีใจค่ะได้เจอกัน
เก็บนิดนึงเก็บอาการนิดนึง
คือนะคือเขินนะคะพูดตรงๆว่าเขินคือน้องเก่งน่ารักพี่เต้ยก็น่ารักมากเคยเจอพี่เต้ยที่บอกพี่เต้ยไปรับพี่เต้ยที่ยิมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มาเล่าด้วยวันนั้นเจอปุ๊บมาเล่าเลย
ใช่ก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆค่ะ
เพราะว่าพี่เต้ยเปิดประตูให้
เปิดกดคีย์การ์ดให้ที่นี่ไม่ได้จีบหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วค่ะต้นเรื่องเอง
ตัวต้นเรื่อง
เก็บว่าพี่เต้ยจีบแหละ
เห็นไหมล่ะ
พี่เต้ยมีใจ
ดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าวันที่เราไปดูรอบสื่อเราก็เห็นพี่เขาไกลๆอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองจากไกลๆวันนี้แบบได้มาเจอตัวจริงแล้วก็มาเล่นเกมด้วยกันสนุกมาก
ๆแม็กกี้ค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้เจอแล้วก็แบบเห็นสัญชาตญาณ fighter เอาละ
ซึ่งต้องบอกจริงนะความเป็น fighter นี่ในเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดา
สุดมาก
ใครที่แบบอินกับเรื่องนี้ต้องไปดูวิมานหนามเลย
โฉนดใบเดียวอ่ะแย่งกันสุดฤทธิ์
ให้เต้ยกับเก่งฝากผลงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอฝากด้วยนะครับวิมานหนามนะครับหรือว่า TheParadiseofThorn นะครับก็ตอนนี้เข้าโรงแล้วนะครับสามารถดูได้ทุกโรงภาพยนตร์เลยครับ ทุกคนจะได้เห็นถึงความดุเดือดความเฉือนอารมณ์อะไรกันบางอย่างนะครับก็ไปดูกันนะครับว่าจะอยู่ฝั่งทองคำหรืออยู่ฝั่งพี่หมูครับ
ไม่ต้องบอกว่าคนดูตู้ซ่อนหมีนะจะชอบเลยนะเพราะว่าคนที่ดูตู้ซ่อนหมีชอบแข่งขันชอบความเป็น fighter
เหมาะเลย
น่าจะเหมาะเลย
แผนก็จะได้เห็น ประเทศไทยเนาะยังมีอะไรสวยๆงามๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องการแบบการปลูกต้นทุเรียนอะไรเงี้ยคนก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยครับว่าต้นทุเรียนต้นหนึ่งอ่ะมันเป็นต้นที่ปลูกยากมากๆ มันก็เปรียบเหมือนความรักถ้าเราอยู่ร่วมกันกับคนรักค่อยๆช่วยๆกัน แล้วก็จนกว่าจะเป็นใบออกผลได้ มันต้องใช้ความพยายามใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจ แล้วก็ลงไปในนั้นกว่ามันจะผลิตออกมางาม เหมือนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจทำออกมาให้มันเป็นเหมือนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้คนไทยดูครับผม
ต้องไปติดตามกันนี่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือว่าเอาจริงทุเรียนนี่เป็นผลไม้เศรษฐกิจของไทยด้วยนะ
ใช่
ผลไม้ส่งออกที่แบบทำให้คนรู้จักประเทศเราเยอะมาก ถ้าเกิดว่าได้เข้ามาดูนี่น่าจะแบบหลายคนที่ชอบกินอ่ะ น่าจะอินมากๆเลยด้วย
แล้วเรื่องนี้จะบอกว่าเขามีสอดแทรกข้อคิดแล้วก็ แฝงแง่อะไรหลาย ๆ อย่าง เกี่ยวกับประเทศเราอยากให้ลองไปดู
ลองไปดูกันนะคะ แล้วก็ฝากผลงานนะคะ วิมานหนามด้วยนะคะ ใครชอบ challenge แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตู้ซ่อนหมีนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วคราวหน้าถ้าเกิดว่ามีผลงานอื่นอีก เชิญที่ตู้ซ่อนหมีได้อีกนะคะ
ได้
วันนี้ขอบคุณ
มากเลย
มาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากช่องด้วยได้ไหมครับ ฝากช่องด้วย ฝากช่องเต้ยไว้ให้ด้วยครับ ฝากไป subscribe ด้วย
คอนเทนต์เป็นยังไง คอนเทนต์เป็นอะไรส่วนมาก
คอนเทนต์เหรอครับ เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็เป็นเบื้องหลังทุกอย่าง เป็นเกี่ยวกับการวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ผมออกกำลังกาย แล้วก็จะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์เวลาไปทำงาน แล้วก็ชีวิตติ่ง GOT7 เป็นยังไง
นี่ ว่าเขานอกจากเป็นนักวิ่งมาราธอนแล้วก็คือเขาเป็นอากาเซ่ด้วย
ใช่ครับ
เกินไป
ปกติเธอจะแบบว่าช่วยแบบสมมติแบบเจอแบบชาวอีสานด้วยกันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอทำไมคราวนี้ถึงแบบ
ก็ฝั่งหนูนที่แม็กกี้เขาดูแลไปแล้วไง
ไม่ต้องน้อยใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝั่งนี้พี่ดูเองเพราะว่าเป็นคนเหนือเหมือนกันบีไม่ต้องยุ่งก็ได้จ้ะ
ช่วยให้เลย